สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้านะครับ รุ่นนี้ L3218 SP รถจดทะเบียนปี 2566 ครับ 220 ชั่วโมงการทำงานสภาพรถนะครับ น้องๆ รถใหม่เลยนะครับ ประกันศูนย์เหลือๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ 091 นะครับ 861 1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับ 063-313-0447 นะครับ คันนี้ราคาเพียง 339,000 บาทครับ 339,000 บาท ดูนะครับ คันนี้ได้ชุดใบดันใหม่นะครับ ดูครับ มาร์คเดิมๆนะครับขอดู 4 wheel หน่อยลูก ขับ4หน่อยเร็ว ขับ4หน่อยนะครับ โอเค 4 wheel นะครับทำงานปกตินะครับ2 ปีหรือ 1,500 ชั่วโมงนะครับ รถตัวนี้นะครับ 220.5 ชั่วโมงการทำงานนะครับ สวยมากครับคันนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากได้รถไปไว้ดันไปไว้ไถนะครับ ดูหางครับ แทบไม่ได้ลงดินเลยนะครับ ท้าย QC Mark นะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ ดอกยางนะครับ เหลือๆเลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ 0918611191 นะครับ 0918611191 นะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ มาร์คเดิมสวยๆ QC เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ QC เดิมๆอ่ะดับเครื่องสตาร์ทเครื่องใหม่ดิ ดับเครื่องสตาร์ทเครื่องใหม่อ่ะสตาร์ทเครื่องใหม่อีกรอบลูก นี่นิ่มครับ ติดง่ายนะครับ อ่ะไปเดินหน้าถอยหลัง เฟืองทงเฟืองท้ายเงียบครับ สนใจสามารถมาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ กับตัวนี้เลยนะครับคูโบต้านะครับ L3218 SP รถปี 66 นะครับ รถจดปี 66 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ